สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแมนยูนะครับยังบ่พอพ่อพี่น้องยังบ่พอเพิ่งปิดดีลไว้2คนเสียเอาอีกครับคนที่3ใกล้ปิดดีลคว้าตัวมาธิส เตล แฟนผีแดงเต็มเฮอีกแล้วนะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งเฮไปอีกว้ายคือเฮคักเฮแน่แถบพ่อพี่น้อง มีรายงานล่าสุดนะครับว่าแมนยูใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวมาธิส เตล กองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสจากไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพในเร็วๆนี้ โดยแหล่งข่าวระบุนะครับว่าเตลตัดสินใจเลือกย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ปฏิเสธข้อเสนอจากเชลซีไปเมื่อสัปดาห์ก่อน นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่ามาธิส เตลได้พูดคุยกับรูเบน อมริมผู้จัดการทีม ของแมนยูถึงความเป็นไปได้การย้ายทีมเช่นกัน แต่สุดท้ายครับดูเหมือนว่าแมนยูจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในศึกแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้ไปครองแน่นอนแฟนบอลปีศาจแดงคงต้องติดตามกันต่อไปว่าเดี๋ยวนี้จะจบลงอย่างไรนะครับโดยแมนยูใกล้ปิดดีลคว้าตัวมาธิส เตลนะครับก็ต้องว่าเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งรูเบน อมริมนะครับก็กำลังจะสร้างแมนยูยุคใหม่นะครับแน่นอนนะครับนักเตะนั้นจะต้องเป็นนักเตะอายุน้อยที่สามารถลงเล่น วิ่งขึ้นมาลง90นาทีได้ยังไม่มีหมดนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็ปิดดีล แพทริกดอกูนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีก็กำลังจะเข้าสู่แมนยูยุคใหม่นะครับ ให้แฟนๆนั้นนึกถึงไปที่ยุค Class of 92 นะครับที่ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นสร้างแมนยูในยุคนั้นขึ้นมาโดยเน้นไปที่ดาวรุ่งที่ปั้นขึ้นมาเองนะครับอย่างเดวิดเบคแฮมพอล สโคนะครับ แล้วก็แกรี่เนวิลนะครับแล้วค่อยๆโด่งดันนะครับในชุด Class of 92 นะครับแล้วมีไลน์กิ๊กนะครับหลายคนครับ ก็จะใช้โมเดลคล้ายๆกันนะครับสำหรับแมนยูในยุคนี้นะฮะ ด่วนอมริมเผยเหตุผลเมินกาซิมิโร่นะครับชี้ชัดขาดความเข้มข้นไม่เข้ากับสไตล์ปีศาจแดง บักไดมันเป็นก้นเสืออยู่ในกระเทือบมันนะรูเบน อมริมนะครับกุนซือแมนยูตัดสินใจครั้งสำคัญสั่งหันชื่อกาซิมิโร่มิดฟิลด์ตัวรับชาวบราซิลแล้วนะครับออกจากทีมชุดใหญ่หลังโชว์ฟอร์มสุดย่ำแย่ในเกมพ่ายกับนิวคาสเซิลอโมริมกล่าวกับ TNT Sport เม็กซิโกนะฮะถึงสาเหตุที่ตัดชื่อกาซิมิโร่ว่ากาซิมิโร่มีความฉลาดอ่านเกมได้ดีแต่พรีเมียร์ลีก และฟุตบอลยุโรปในปัจจุบันนั้นต้องการความเข้มข้นสูงมากซึ่งบางครั้งเราก็ไม่มี ผมต้องการผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นสูงบางครั้งความแตกต่างเล็กๆน้อยๆก็ส่งผลต่อการเล่นกาซิมิโร่จะมีคุณภาพและประสบความสำเร็จมากมายแต่นี่คือการตัดสินใจเพื่อทีมแหล่งข่าววงในเปิดเผยด้วยว่ากาซิมิโร่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนนี้ท่ามกลางกระแสข่าวว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียสนใจคว้าตัวไปร่วมทัพขณะเดียวกันนะครับรูเบน อมริมได้เลื่อนขั้นทวีเคลเยอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แทนหลังโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจนะฮะ อนาคตของกาซิมิโร่กับแมนยูดูเหมือนจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเว้นแต่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะนะฮะ ก็ช้าไปนะครับอายุเยอะด้วยนะครับอันไปซื้อมาอันตอน30บักไดมันเป็นคนซื้อเนี่ยกูอยากกระทืบมึงเด้ซื้อมาได้ยังไงครับเขาหมดเลยช่วงเวลายอดเยี่ยมไปแล้วนะครับซื้อแพงอีกว่าตอนนี้ค่าเหนื่อยก็แพงอีกนะครับบักเท่นหากมึงมารับผิดชอบด้วยด่วนด้วยครับผมเป็นพี่น้อง ด่วนอมริมเผยวิสัยทัศน์แมนยูในฝันปลุกความหวังแฟนบอลลูเบน อมริมนะครับกุนซือวัยหนุ่มของแมนยูเปิดเผยถึงภาพฝันของทีมปีศาจแดงในอุดมคติท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แม้จะเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 40 ปีไปหมาดๆนะครับแต่อมริมยอมรับว่ารู้สึกว่าตัวเองนั้นอายุ 50 ปีเลยนะฮะเฒ่าลงว่าซะ สะท้อนถึงความหนักใจกับการกุมเมืองเหียนทีมยักษ์ใหญ่แห่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังคงยืนยันในแนวทางการทำทีมและขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการที่สุดแล้วจะนำไปสู่ความสำเร็จ อมริมได้สัมภาษณ์กับ TNT Sport Mexico ถึงวิสัยทัศน์แมนยูในฝันโดยกล่าวว่าผมวาดภาพทีมที่เล่นฟุตบอลที่สวยงามตลอด 90 นาทีดึงดูดแฟนบอลให้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่พวกเขาแฟนบอลกระหายความสำเร็จแต่ยังคงเชื่อมั่นเป็นหน้าที่ของเราที่จะไม่ทำลายความหวังนั้นเขายังกล่าวเสริมอีกด้วยว่าจังหวะการส่งบอลที่รวดเร็วการบุกที่ดุดันจะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับเกมแม้จะคว้าชัยชนะเกมสำคัญมาได้บ้างในฤดูกาลนี้แต่เป็นที่ประจักษ์ว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นบทพิสูจน์ฝีมือที่แท้จริงของอโมริม กุนซือชาวโปรตุเกสเน้นย้ำถึงความสำคัญของการฝึกซ้อมเพื่อถ่ายทอดปรัชญาการเล่นให้กับลูกทีมซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ในฤดูกาลนี้เนื่องจากตารางการแข่งขันที่อัดแน่น โดยช่วงปรีซีซั่นนะครับการเสริมทัพนักเตะที่จะเข้ากับระบบอโมริมจะมีโอกาสแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในฤดูกาลหน้าเป้าหมายในฤดูกาลหน้าคือการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปพร้อมกับสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์จึงเป็นรากฐานสำคัญสำหรับความสำเร็จในอนาคต แฟนบอลและตัวผมและแมนยูต่างมีความฝันเดียวกันอโมริมกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ เราปิดท้ายกันที่เดวิดเบคแฮมนะฮะส่งสัญญาณตอบรับบ็อกบาสู่อินเตอร์ไมอามี่ เดวิดเบคแฮมตำนานนักเตะแมนยูนะครับเจ้าของร่วมสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ส่งข้อความชวนสงสัยถึงบอกป๊อกอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสทำการกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีม บอกป๊อกนะฮะกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายและมองหาสโมสรใหม่คาดว่าบอกป๊อกจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในเดือนมีนาคมนี้หลังจากโดนโทษแบนจากกรณีตรวจพบสารกระตุ้นโดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์ข้อความปริศนาบนโลกโซเชียลมีเดียเป็นภาพตัวเองที่ท่าเรือไมอามี่พร้อมกับข้อความว่ามาดูกันว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ไม่นานบอกป๊อกก็เพิ่งโชว์ภาพตัวเองใส่เสื้อเดวิดเบคแฮมเบอร์ 7 อีกด้วยล่าสุดเบคแฮมก็ได้ตอบกับโพสต์ของบอกป๊อกด้วยข้อความดูดีเพื่อนพร้อมกับรูปอีโมจิหัวใจสีแดง2ดวงยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ อินเตอร์ไมอามี่ภายใต้การคุมทีมของฮาเวียร์ มาเชโรโนอดีตกองกลางลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนากำลังเตรียมสู้ศึก MLS และคอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพ และการมาของบักป๊อกนะฮะจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายแฟนบอลต้องรอติดตามกันต่อไปว่าบักป๊อกจะย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่จริงหรือไม่นะครับ มันก็เฮ็ดแสดงไปทั่วเทียมแหละครับพ่อแม่น้องเรียกความสนใจจักหน่อยก็ไปใส่เสื้อแมนยูอัน แล้วก็ยืนคู่กับเมนูโอ้ยอันมีแต่คนอันสนใจเนาะจะแม่นเจ้าคัก เฮ็ดให้เจ้าของอันดูดีดูเด่นครับไปโหลดไปใช้ก็ไป <laughs> แมนยูเด้อพี่น้อง นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่29 มกราคมนะครับ